รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเต้ ปิติศักดิ์ เยาวนานนท์นะครับกับรายการ Street Rider Holiday นะครับ ทางททบ 5 11:05 น.แบบนี้เสมอๆในทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับและแน่นอนนะครับเมื่อพบกับผมพบกับ Street Rider Holiday นะครับผมจะนำทุกๆท่านนั้นไปพบกับเรื่องราวของผู้คนที่มีหัวใจในการรักการขับขี่มอเตอร์ไซค์เป็นหัวใจหลักเลยทีเดียวนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับปีนี้นะครับ Street Rider Holiday ของเรานั้นพิเศษกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับเพราะผมจะนำทุกท่านไปพบกับบรรดาพวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เรียกว่าเป็นบรรดาพวกตัวจริงเสียงจริงนะครับที่มีประสบการณ์ในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์กันอย่างโชกโชนเลยทีเดียวทั้งเรื่องของเทคนิคเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยนะครับทุกๆเรื่องรวมกันอยู่ใน Street Rider Holiday นะครับแต่สำหรับในวันนี้ผมจะนำทุกท่านไปพบกับใครนั้นอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าตามผมไปพบกับเขาพร้อมๆกันเลยกับ Street Rider Holiday ครับ พี่เอกครับ มาแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ขออนุญาตนะพี่เอกนะ สวัสดีครับพี่เอกนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวแนะนำตัวเองให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ
ครับผมก็สวัสดีครับผมชื่ออาทิตย์สมบัติสิรินะครับชื่อเล่นชื่อว่าเอกนะครับ
ครับ
ก็
ครับ
ปัจจุบันทำอยู่กับทัวร์เทค rayong นะครับเอาประสบการณ์ที่เรามีครับ
ครับ
ในเรื่องของการแข่งรถแล้วก็เราที่ไปอบรมมาเรียนรู้มาเพื่อมาถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆในภาคตะวันออกครับ
ครับ ครับ นี่แหละนี่คือส่วนสำคัญครับที่ผมบอกว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงเป็นพระเอกของเราในวันนี้เพราะว่าพี่เอกนั้นถือว่าเป็นดีกรีระดับนักแข่งเลยทีเดียว เล่าให้เราฟังนิดนึงประวัติส่วนตัวเนี่ยเริ่มแตะมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
เท่าที่จำได้ตัวเองเนี่ยไปดูพ่อแข่งรถครับแม่ก็จะไปอุ้มเพื่อเชียร์พ่อพ่อเป็นนักแข่งเก่าอย่างเงี้ยพอเห็นพ่อใส่ชุดแล้วแบบเนี้ย
ครับ ครับ
เฮ้ยเท่
อือฮึ
เฮ้ยมีคนเชียร์ด้วยมีอะไรเชียร์เงี้ยคือต้องการที่จะเป็นไม่รู้ว่าชอบตั้งแต่เมื่อไหร่รู้แต่ว่าจำความได้ผมก็อยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ ครับ
เริ่มขี่รถมอเตอร์คอร์สจริงๆอะประมาณสัก 4 ขวบครับ4 ขวบใช่เป็นรถ
ครับ 4 ขวบ
50 ซีซีสมัยนั้นมีเริ่มมีแข่งแล้วอะมีแข่งบ้างแล้วครับ
ครับ อ๋อมีแข่งในรุ่น
ใช่ครับในรุ่นอายุไม่เกิน6 ขวบจุดที่ก้าวเร็วจริงๆเลยก็อายุตอนสัก14
ครับ
ขวบครับมีโอกาสได้เรียนกับดีดี้ซึ่งเป็น
โอ้โห ครับ
แชมป์ซูเปอร์คอร์สระดับโลกครับซึ่งมีโอกาสที่เขามาเมืองไทยแล้วเราได้มีโอกาสได้เป็นหนึ่งในจำนวน5
ครับ ครับ
คนที่ได้เรียน พอม.2 เนี่ยผมมีโอกาสได้รู้จัก จับคริสต์มาสวิไลโรจน์พอไปขี่ก่อนปุ๊บเขาเริ่มเห็นแวว
ครับ
ในตัวเราซึ่งสนามแรกอ่ะพ่อทำรถให้เองอยากลองเปลี่ยนแนวดูมั่ง
ครับ
ไปขี่ทางเรียบก็อยู่กับน้าจับได้ประมาณสัก1 ปีครับ
ครับ
1 ปีแล้วมีทีมใหม่หยิบยื่นโอกาสอีกหนึ่งโอกาสที่ดีที่จะส่งต่อจากน้าจับมาให้ครับก็คือทีม
ครับ
Honda Custom d e l a t อาชาวงศ์อันนั้นคือเป็นจุดเริ่มจริงๆจังๆที่เราจากมือใหม่
ครับ
ไปรุ่นสู่คลาส C คลาส B และคลาส A นี่เริ่มจากทีมพี่ดิเลกครับ
ครับ ได้แชมป์อะไรมายังไงบ้างครับ
ก็มีแชมป์ประเทศไทยนะครับตั้งแต่รุ่นมือใหม่
ครับ
เกรด C
ครับ
เกรด B แล้วก็รองแชมป์ประเทศไทยในรุ่นเกรด A ครับรุ่นโปร
ครับ
ใช่ครับแล้วก็
โอ้โห
พอรู้สึกว่าทางเรียบเราเริ่มถึงจุดโปรแล้ว
ครับ ครับ
มันก็เปลี่ยนเบนกลับมาขี่มอเตอร์คอร์สอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งวันนี้ผมก็เตรียมตัวมาพร้อมเลยนะครับ
<laughs> ครับ
พร้อมทั้ง on-road และออฟโรดนะครับ
ครับผม
ขอเรียนรู้ด้วยคนได้ไหมครับพี่เอก
ยินดีครับยินดียินดียินดีมากครับ
ได้นะครับ โอ้โหแล้วผมจะคลุกฝุ่นบ้างไหมครับ มีโอกาสได้ใช่ไหมครับ
ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ครับ <laughs> ครับผม
โอ้โหเอาละครับประสบการณ์จะเลอะจะเยอะขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงหน้าครับ
ครับผม
ทุกฝันทุกเป้าหมาย ถ้าตั้งใจไปให้ถึง ต้องหมั่นฝึกฝน และทบทวนความรู้
คุณออกมา
ก้าวสู่จุดหมายที่ตั้งใจ เพื่อออกไปทำตามฝัน ใหม่เครื่องดื่มกระทิงแดง G2 มีจินเซนโนไซด์และ B12 ในขวดเดียว จุดหมายในชีวิตอยู่ที่คุณคิดและลงมือทำ
สนับสนุนโดย
เอาละครับอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กับพระเอกท่านนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ชอบการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะก็อาจจะมีรถอยู่ในใจหลายหลายแบบนะครับหลายสไตล์ใช่ไหมครับปัจจุบันนี้มันมีรถแบบแนวไหนยังไงบ้างครับพี่
ที่ผมเห็นก็จะแบ่งเป็นสักสามหมวดหลักๆนะครับก็คือ
ครับ
touring
ครับ
สปอร์ต
ครับ
แล้วก็พวกรถ dirt bike นะครับ รถ bike ก็พวกวิบากอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ แต่สำหรับที่เห็นอยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่ายังไงนะครับพี่เอกครับ Touring
Touring Adventure ครับ
Adventure
ใช่ครับ
แล้วองค์ประกอบหลักๆ ส่วนสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นรถ Touring Adventure แบบนี้นี่มันสำคัญตรงไหนบ้างครับพี่
รถตัวเนี้ย น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะพอน้ำหนักเยอะปุ๊บแบบมันทำโช้คที่มีประสิทธิภาพที่ดี มีถังน้ำมันที่ใหญ่ที่สามารถตอบโจทย์ให้การท่องเที่ยวได้ไปไกลๆรวมไปถึงไฟครับไฟที่มีเยอะมากมายตรงนี้มันก็คือช่วยในเราที่แบบขี่ในเวลากลางคืนส่วนหนึ่งละแล้วก็เวลากลางวันที่แบบเรามาแบบนี้ครับบรรยากาศแบบนี้เลยมีต้นไม้ปกคลุม
สมรรถนะเขาดีขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนขับเองเนี่ยก็ต้องมีความรู้ที่ดีในการที่จะใช้สมรรถนะต่างๆนานาให้ถูกต้องก็เลยเป็นที่มาของการที่วันนี้พี่เอกก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่จะนำประสบการณ์ในการขับขี่ทั้งทางฝุ่นแล้วก็ทางเรียบเนี่ยมาสอนให้กับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ได้ยินว่าเป็นกลุ่มนักบินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะขอเป็นส่วนหนึ่งในนักบิน
ยินดีครับยินดียินดี
เรียนรู้การบินเจ้าเครื่องบินลำใหญ่ลำนี้นะครับไปพร้อมๆกับพี่นักบินนะครับมีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจอย่างไรบ้างสักครู่เดียวครับ เอาละครับทุกท่านครับตอนนี้ครับอยู่ท่ามกลางพี่ๆนักบินเดี๋ยวแนะนำตัวเองกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ
ผมแม็กครับกัปตันทอเนตครับก็เป็นนักบินที่หนึ่งครับเป็นกัปตัน
อันครับปีชาพลชุ่มเสนากัปตันปีชาพลชุ่มเสนาครับ
ครับ
กัปตันแอร์บัส330ครับ
ป๊อกนะครับกัปตันพานุวัฒน์ธรรมรักษ์เป็นกัปตันแอร์บัส320ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่กับการที่ขับเครื่องบินกับการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับพี่
มันไม่เหมือนกันหรอกครับมันมีความรู้สึกว่าเรามีอิสระเราจะไปเที่ยวที่ไหนที่เป็น พื้นที่เล็กๆซึ่งเราสามารถเอารถเข้าไปได้เนี่ยมันจะง่ายกว่าใช้รถยนต์
ถ้าเราบินเครื่องบินใช่ไหมเราก็ต้องบินตามเส้นทางนะครับหรือว่าบินตามคำสั่งของ ATC แต่พอมาขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะไปไหนก็ได้ ออฟโรดต่างๆเนี่ยเราก็มาได้ฉะนั้นผมก็เลยชอบ
วันนี้ผมก็หวังว่าเราจะได้มาฝึกกับการขี่ที่เราจะไม่เจอแบบทั่วไปบนท้องถนน และภายใต้การควบคุมดูแลของผู้ฝึกสอน และก็ทีมงาน
ขอบคุณพี่ๆทั้ง3ท่านมากครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เห็นผมอยู่ท่ามกลางพี่ๆอีก3ท่านตรงนี้สวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับเอาฝั่งนี้ใกล้ๆผมก่อนเลยครับแนะนำตัวเองเลยครับ
ผมป่านนะครับเรียกสั้นๆว่าป่านก็ได้ครับเป็นนักบินผู้ช่วยครับบิน Airbus A330 ครับ
ชื่อกันนะครับเป็น co-pilot เหมือนกันครับบิน A330 ครับ
อีกท่านครับพี่สวัสดีครับ
ชื่อ เรียกสั้นๆว่าคิมก็ได้นะครับ
เป็นนักบินครับ Airbus A330 เหมือนกันครับ
วันนี้คิดว่าจะได้เรียนรู้อะไรบ้างครับกับการที่เราจะมาเรียนคอร์ส riding
คือจริงๆแล้วในการเป็นนักบินเนี่ยนะครับเราก็มี เขาเรียก simulator ไว้ทำแต่ทีนี้ในท้องถนนจริงๆเนี่ยเราเอามอเตอร์ไซค์ไปลองฝึกสไลด์ฝึกอะไรอย่างในทางดินๆเนี่ยไม่ได้บนถนนใช่ไหมครับแต่ว่าพอมาเจอทางดินๆอย่างเงี้ยเราอยากจะซ้อมเราอยากจะอะไรที่เราไม่ได้ทำในชีวิตประจำวันเนี่ยเรามาซ้อมอย่างเงี้ยได้แล้วเราสนุกด้วยแล้วเราก็ได้ทักษะเพิ่มเติมด้วย
ทำไมถึงเลือกขับขี่รถประเภทนี้นะครับ Touring Adventure ครับ
ได้สัมผัสบรรยากาศรอบๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้รู้สึกว่าแบบเราเป็นส่วนหนึ่ง ของสภาพแวดล้อมเป็นอีก feel หนึ่งในการท่องเที่ยวครับ
อยากจะบอก ส่งผ่านไปถึงคุณผู้ชมยังไงบ้างครับเสน่ห์ของมอเตอร์ไซค์มันอยู่ตรงไหนครับ
ถ้าไม่เคยก็มาลองในคอร์สแบบนอกถนนนี้ก่อนครับไปเจอสถานการณ์จริงเราจะได้ อย่างน้อยเราแก้คนอื่นไม่ได้เรามาแก้ที่ตัวเราเองก่อน
แต่ไปเรียนรู้เทคนิคก่อนนะครับว่าจะทำยังไงให้ถูกต้องให้มีความสุขไปพร้อมกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับก็หลังจากที่เราได้เรียนท่ายืนท่านั่งและท่า balance กันไปแล้วนะครับก็เราจะมาเจอของจริงกันแล้วครับทุกอย่างที่เราได้จำมาทุกอย่างที่ผมบอกไปทุกอย่างที่ทุกคนฝึกมาเมื่อสักครู่นี้
ครับ
นี่ครับเหตุการณ์จริงครับงั้นลองไปดูครับไปกับผมเลยครับ จังหวะขึ้นเนินนะครับจังหวะนี้ก็คือเอนตัวมาด้านหน้านะครับลงเนินถ่ายด้านหลัง
Lost in the middle of the nightmare, I'm looking for the hope.
ก็มาถึง section ต่อไปนะครับก็คือ section ที่เป็นลูกเนินต่อเนื่องนะครับ ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันครับเกี่ยวข้องแต่ท่าที่เราเรียนกันทีแรกเลยบทที่1เป็นท่ายืนนะครับบทที่2คือขึ้นเนินตรงเนี้ยมันเป็นเนินที่ค่อนข้างถี่ไม่สูงแต่ครับเหตุผลที่ทำนี้มาคือเครื่องมันติด ทำยังไงถึงจะผ่านได้ครับคือต้อง มีการกระแทกคันเร่งนิดนึงเพื่อให้ล้อหน้า พาเครื่องข้ามเนิน นะครับเดี๋ยวผมขี่ให้ดูก่อนรอบนึงนะ
ช่วง Tip and Trick วันนี้เราก็จะมาพูดถึงสาระดีๆ เรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่ง biker หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้รถกันอยู่ทุกวันนี้ต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องให้เหมาะสมเกี่ยวกับรถที่เพื่อนๆใช้กันอยู่ เนื่องจากว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยสามารถที่จะช่วยยืดอายุอุปกรณ์ หรือว่าอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆในเครื่องยนต์ของเพื่อนๆเนี่ยให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แล้วก็มีระยะเวลาในการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น หรือการเปลี่ยนถ่ายอะไหล่ให้ยาวนานมากขึ้น ซึ่งน้ำมันเครื่องที่มีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยก็จะมีหลายประเภทหลายยี่ห้อให้เพื่อนๆ biker เนี่ยได้เลือกใช้ ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องให้เหมาะสมกับรถเราแล้วเนี่ยก็จะสามารถให้เพื่อนๆเนี่ยใช้รถได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้รถเนี่ยไปกับเราได้ทุกที่ตลอดไปนะครับผมท้ายนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ อ้อยทิพวรรณตันชัยนะคะ วันนี้อ้อยอยู่ที่เชียงใหม่ จะพาทุกท่านมาทำกิจกรรมกับบาร์เซโลนามอเตอร์ค่ะ วันนี้ก็เราก็มารวมตัวกันที่บาร์เซโลนามอเตอร์นะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 8 โมงก็มีการ brief เส้นทางการเดินทางว่าเราจะไปที่ไหนยังไง แล้วก็บอกสัญลักษณ์มือว่าทุกคนต้องระมัดระวังอะไรบ้าง ก็มีพี่ๆ marshal ให้คำแนะนำกับเพื่อนร่วมเดินทางของเรา 8 โมงเราเริ่มออกจากบาร์เซโลนามอเตอร์ เดินทางใช้เส้นทางจอมทองไปสู่ยอดดอยอินทนนท์ซึ่งหนทางก็สวยงามมากอากาศดี ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แล้วก็ทุกคนไปมาก็ทักทายกันมีเพื่อนๆ biker ของเราที่เดินทางตลอดสายเลย
Plus facile à dire qu'à faire, mais ne rien faire pour autant, c'est se condamner à se taire.
แล้วเราก็ไปแวะไหว้พระธาตุบนดอยอินทนนท์ที่นู่นอากาศประมาณ 16 องศา
Le temps de la réflexion.
จากนั้นเราก็ไปที่โครงการหลวงไปรับประทานอาหาร ซึ่งอาหารที่นั่นจะเป็นผักปลอดสารพิษ ผักต่างๆ นานาที่เอามาทำกินกันสดๆที่นั่นอร่อยมากเลยค่ะ จากที่เรารับประทานอาหารกันเสร็จเราก็พากันมาที่นี่เรียกว่าขุนวาง พากันมาดูดอกพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระในเมืองไทยนั่นเอง สวยงามมาก วันนี้ก็รู้สึกประทับใจมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับบาร์เซโลนามอเตอร์ ทริปหน้าอ้อยจะมีกิจกรรมอะไรดีๆ คุณผู้ชมคอยติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้อ้อยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทุกฝันทุกเป้าหมายถ้าตั้งใจไปให้ถึง ต้องหมั่นฝึกฝน และทบทวนความรู้
คุณออกมา
ก้าวสู่จุดหมายที่ตั้งใจ เพื่อออกไปทำตามฝัน ใหม่เครื่องดื่มกระทิงแดง G2 มีจินเซนโนไซด์และ B12 ในขวดเดียวจุดหมายในชีวิตอยู่ที่คุณคิดและลงมือทำ
สนับสนุนโดย
ก็มาถึง section สุดท้ายนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาถึงบ่อโคลนครับบ่อโคลน ก็คือ ทำยังไงถึงจะผ่านบ่อโคลนได้ถ้าการขับขี่ลงเนินเจอบ่อทำยังไงสายตาต้องมองประมาณไหนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผ่านไม่ได้ วิธีที่จะทำให้รถขึ้นทำยังไงนะครับ
อย่างที่พี่เอกบอกไว้จริงๆนะครับว่ายิ่งกล้าเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ <laughs> เลอะกันขนาดไหนครับวันนี้เดี๋ยว
เหนื่อยครับแต่สนุกครับ
ครับ ครับ
ได้ประสบการณ์ในการ
ครับ
ควบคุมรถได้
ครับ
มากขึ้นแล้วก็เอามาใช้ ประยุกต์ใช้
ครับ
ในบางส่วน
อยากฝากถึงคุณผู้ชมยังไงบ้างครับ
ก็ยานพาหนะทุกชนิดแหละครับมันก็มีความเสี่ยงของมันอยู่
ครับ ครับ ครับ
แต่ผมขอพูดถึงเฉพาะมอเตอร์ไซค์นี่ก็ถ้าเกิดเรารู้จักที่เราจะฝึกมันก่อนและมีความรับผิดชอบ
ครับ ครับ ครับ
ใจเย็นเราก็จะสนุกกับมันได้ยาวนานครับ
โอเคครับขอบพระคุณมากๆครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหพี่กันครับพี่คิมครับพี่ปานไปเล่นทรายที่ไหนกันมาเนี่ยครับพี่โอ้โห ความรู้สึกที่เห็นตอนแรกแล้วก็วันนี้ได้เรียนรู้ไปแล้วครับ
ตอนเจออยู่มันก็เหนื่อยครับแต่พอผ่านมาได้มันก็
ครับ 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 ครับ
สนุกรู้สึกดีครับรู้สึกได้
อืมอือฮึ
เจอพี่ๆเพื่อนๆ
ครับ
ช่วยกันล้มช่วยกันดึงช่วยกันเข็นช่วยกันลาก
ครับ ครับ
จนในที่สุดทุกคนก็
อืม
ผ่านตรงนี้ไปแล้วปลอดภัยไม่บาดเจ็บ
ครับ ครับ
ผมว่าทุกๆสนามที่ไปเนี่ยมันมีเสน่ห์ของมัน แต่ว่าทุกครั้งที่ผมไปเนี่ยความสนุกทักษะที่ได้มาเนี่ย
ครับ
มันมากกว่าที่เราจะไปฝึกเอง เพราะว่าถ้าเราไปฝึกเองไปล้มเองในถนนเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเป็นถนนเนี่ยมีเข้าโรงพยาบาลแน่นอนถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นดินเนี่ยเราอยากจะเล่นเราจะล้มก็ได้ประสบการณ์ไม่ล้มก็ถือว่าได้กำไรไป
อืม อา แน่นอน ครับ ครับ ขอบคุณพี่ๆทั้ง3คนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม วันนี้กับการที่ได้ เรียกว่าส่งต่อให้กับทุกๆคนนะครับอยากจะบอกเขายังไงบ้างหรือเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
เจียดเวลาเจียดทุนทรัพย์ เพื่ออาจจะซ่อมแซมรถบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ดีกว่าครับดีกว่าไปล้มบนท้องถนนแน่นอนครับเพราะว่านอกจากจะสูญเสียกับเราเองแล้ว เพื่อนร่วมทางครับ ส่งผลไปถึงบิ๊กไบค์คันอื่นๆ
การที่เราได้เอาสิ่งที่เราเรียนรู้มาฝึกซ้อมแล้วก็ไปใช้งานจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยลดอุบัติเหตุนะครับและสิ่งสำคัญอีกอย่างนั่นคือเรื่องของสตินะครับเมาไม่ขับง่วงไม่ขับการขับขี่ปลอดภัยมันจะต้องมีทั้งอุปกรณ์นะครับทั้งหมวกกันน็อกและก็เสื้อวันนี้ขอบพระคุณเหลือเกินครับได้เสื้อสวยๆจากลายพรางนะครับ ผมล้มไปหลายรอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ได้เสื้อป้องกันเอาไว้อุปกรณ์ safety สำคัญนะครับรวมไปถึงรถมันจะวิ่งได้ดีนะครับก็ต้องมีน้ำมันเครื่องที่ดีด้วยขอขอบพระคุณน้ำมันเครื่องเรปซอลนะครับที่สำคัญในวันนี้ประสบการณ์มากมายก็คงไม่สามารถถ่ายทอดให้กับใครได้นะครับไม่สามารถเพิ่มพูนและพัฒนาต่อไปในวันข้างหน้าได้ถ้าหากเราไม่ได้ที่เรียนรู้ดีๆที่นี่นะครับที่ Enduro Park จังหวัดระยองแห่งนี้ขอบพระคุณนะครับและแน่นอนนะครับสำหรับ Street Rider Holiday ของเรานะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงอยากจะติดตามต่อไปนะครับว่าความเข้มข้นที่ผมบอกว่าจะเพิ่มดีกรีให้กับ Street Rider Holiday จะนำเรื่องราวดีๆของผู้ที่เป็น biker ใน Street Rider Holiday มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมจะเป็นใครต่อไปอีกในวันข้างหน้านั้นต้องคอยติดตามกันนะครับเหมือนอย่างวันนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นผู้มีประสบการณ์อย่างคุณเอกวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราพบกับเราได้ใหม่นะครับทางททบ 5 11:05 น.เช่นนี้ทุกๆวันหยุดและนักขัตฤกษ์เจอกันนะครับ Street Rider Holiday สวัสดีครับ
Au nom de la liberté,